โอ้ย โอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ้ยเพิ่นว่าฟ้าห้องโยนสั่งมาลูตนองค์หลวงปู่ หลวงปู่แสงเพิ่นเฒ่าแล้วสุมันหาย สั่งกระทำกรรมมีเวร โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนาม อันนี้ละเศร้าพุทธเฮาเอ้ยสิ่งบ่เคยสั่งมาพอคนสอพอเว้าบ่มวน กิริยาตำล้วนล้วนคำเว้าบ่มวนหู หลวงปู่แสงเพิ่นเฒ่าแล้วอายุ98ปีปลายพรรษาหลายจนที่ถึง80ปีแล้วบ่เคยมีเปลวมีแมงให้คนซา ธรรมดาคนเฒ่าปู่ย่าเจ้าก็ยอมมี หลงนั่นเริ่มนี่เศร้าไปเป็นใบยีจับอันนั้นเศร้าอันนี้แต่ใจปู่เจ้าบ่ได้เศร้า สั่งมหาเก้าเว้าว่าหลวงปู่คิดล้วนลาม กามมาคุณในใจหลวงปู่แม่นบ่มีดอกเด้อเจ้า อันว่าแนวคนเฒ่าแขนขากะแห้งอ่อนสิให้นอนน้ำสาวซ้ำหน่อยมันสิเป็นไปได้ว่าจังใด นักข่าวกะอ่านออกมาได้เติมไข่เติมสีพระ100 ปีตัณหากับจับนมผู้สาวน้อย คนส้มกะผ้ากันป้อยเป็นหอยหน้าตามคาดดาฝาดหลวงปู่เฒ่าจังสันจังสี่ซุ้มเจ้าบ่หินตอง อันนี้รับพี่น้องสิทำสิ่งประการยัง ศาสนาสิเพ พระอังย้อนความวูวามของซุ้มเจ้า ที่หมอป่าพานักเขากิริยากะเสนตำคำเบาดาความหัวความหางปูเท่าคำเบาบ่ยำเก่งเป็นนักเลงโซเชียลอ้างแต่ว่าเอฟซีลาย เคยทำลายพระบดีเฮากะเสื่นสมด้วยแต่หมอป่าสิมาช่วยย้อนหวังโคนองค์หลวงปู่ ฮู้บ่นอปู่แสงผู้นี้คือแก้วหน่วยพิทูล ศาสนากำลังสิวุ่นย้อนสุมหมู่พระเลขา หากินน้ำคู่บาอาจารย์นี่ละคือหมู่มารขนันแท้ ฮู้อยู่แม้ว่าหลวงปู่เฒ่าเป็นหยังจังเอาเล่าออกมานั่ง อาจสงกำลังสิพังเป็นหยังจังให้สัตตีขึ้นได้ซุ้มเจ้าคิดจังใด กฎระเบียบเพิ่นเขียนห้ามไว้คือบ่เราปฏิบัติถ้าพระลูกศิษย์บ่เคร่งครัดหมู่กะยมกะยานด้วย พากันอวยหลวงปู่ขึ้นโซ่ขี่กินเหี่ยว ศาสนากำลังสิเหี่ยวย้อนลูกศิษย์บ้าใบทำสร้างสิ่งบ่ควร สิ่งหมู่นี้ล้วนๆลูกศิษย์พากันคิดประดิษฐ์เอา หลวงปู่แสงเล่าบอกเคยจาว่าโตถึงขั้นใดแล้วศิษย์พากันแซวแซวห้องว่าหลวงปู่ถึงอรหันต์นี่ละมันเป็นดาบสองคมพุทธองค์ตรัสว่าบอกควรโอยจ่าเว้า หลวงปู่แสงเถ่าบอกเคยจ่าดอกพ่อน้อย ลูกศิษย์พากันสอยว้อยอ่างหาทางใดบนสิเอา เศร้าเสดอโมเจ้าพุทธพาณิชย์ทั้งหลาย ศาสนาสิทำลายครูบาอาจารย์เพิ่นสอนสี ให้เอากรณีครั้งนี้เป็นบทเรียนโอ้ยโตเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ ศิษย์หลวงปู่มันเคยเคร่งครัดขอวัดแนวใด ให้เอาธรรมะเด้อล้วนล้วนมาจาเว้า จังมวนหู ยาคูเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา สาธุปกป้ององค์หลวงปู่แสงน้ำกันปกป้องพุทธศาสนาน้ำกันให้อยู่ฮอด5,000 ปีอย่าให้หมู่ม่านมาทำลายสาธุผู้ขาสาธุสาธุ